ชีวิตต้องเดินหน้า หลังจากที่นักแสดงสาว อุ้ม ลักขณาตัดสินใจยุติสถานะสามีภรรยา กับนักธุรกิจหนุ่มบอลกฤษณะเจ้าตัวได้ตัดสินใจพาลูกสาวสุดที่รัก น้องดิสนีย์กลับมาใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพเป็นหลัก พร้อมส่งลูกสาวเข้าเรียนที่ DBS Denla British School ซึ่งเป็นโรงเรียนเดียวกับที่นิวเคลียร์หรรษาส่งน้องไทก้าเข้าเรียนเช่นกัน ล่าสุดอุ้ม ลักขณาได้แชร์ภาพน้องดิสนีย์เข้าเรียนวันแรกพร้อมแคปชั่นว่า First Day of New School เครื่องหมายสี่เหลี่ยม My Disney Baby Girl เช่นเดียวกับอดีตสามีหนุ่มบอลก็มาจากเชียงใหม่เพื่อส่งลูกสาวตัวน้อยด้วยเช่นกัน พร้อมระบุสั้นๆ ว่ามาส่งเจ้าหญิงตัวน้อยที่รอรอวันแรก แม้ว่าสถานะคู่จะจบลงอย่างไร แต่บทบาทการเป็นพ่อและแม่ให้กับลูกๆก็ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ชีวิตต้องเดินหน้า หลังจากที่นักแสดงสาว อุ้ม ลักขณาตัดสินใจยุติสถานะสามีภรรยา กับนักธุรกิจหนุ่มบอลกฤษณะเจ้าตัวได้ตัดสินใจพาลูกสาวสุดที่รัก น้องดิสนีย์กลับมาใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพเป็นหลัก พร้อมส่งลูกสาวเข้าเรียนที่ DBS Denla British School ซึ่งเป็นโรงเรียนเดียวกับที่นิวเคลียร์หรรษาส่งน้องไทก้าเข้าเรียนเช่นกัน ล่าสุดอุ้ม ลักขณาได้แชร์ภาพน้องดิสนีย์เข้าเรียนวันแรกพร้อมแคปชั่นว่า First Day of New School เครื่องหมายสี่เหลี่ยม My Disney Baby Girl เช่นเดียวกับอดีตสามีหนุ่มบอลก็มาจากเชียงใหม่เพื่อส่งลูกสาวตัวน้อยด้วยเช่นกัน พร้อมระบุสั้นๆ ว่ามาส่งเจ้าหญิงตัวน้อยที่รอรอวันแรก แม้ว่าสถานะคู่จะจบลงอย่างไร แต่บทบาทการเป็นพ่อและแม่ให้กับลูกๆก็ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง